สุขภาพดีกับสมุนไพร
หมอตรวจแล้วตกใจฮะ
คือ วัณโรคเนี่ยต้องอธิบายว่าเป็นโรคที่ว่าง่ายๆว่าอันเนี้ยจะไม่ติดไปหาคนอื่นถูกไหมฮะ
ไม่ติดครับไม่ติด
แต่เราเนี่ย
ไม่โรคติดต่อ
จะเปราะบางกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปติดเชื้อได้รับเชื้ออะไรมาก็จะเป็นได้ง่ายกว่าคนอื่นอย่างนี้หมายความว่าโอกาสที่จะหายจากโรคก็ยากด้วย
เปราะบาง โอ้ ใช่จะง่ายมาก ก็ยากด้วยฮะ
แล้วทำไมถึงกลับมามีสุขภาพได้แข็งแรงขนาดนี้คะ
เอาอย่างนี้ฮะเอ่อโดยโดยก็ปรึกษากันหมอว่าเอ๊ะไอ้ไอ้โรคของผมเนี่ยไอ้
ค่ะ
ตัวเนี้ยทำไงเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มันพอมียาที่จะเข้าไปฆ่าเชื้อ
ค่ะ
เกี่ยวกับวัณโรคในกระดูกเนี่ยได้
ค่ะ
แต่การฆ่าเชื้อของของเขาเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมันจะฆ่าเฉพาะตัวเชื้อโรคไอ้ทีบีกระดูกนั่น
ค่ะ
มันฆ่าทุกตัวใช่ไหมฮะมันก็มันก็ต้องอยู่ที่ว่าความเสี่ยงมันเป็นยังไงด้วยแต่พอผมรักษาไปประมาณแปดเดือนกว่าเกือบเก้าเดือนนะฮะ
อ่า อืม เป็นยังไงบ้างคะ
ไอ้ตัวนี้เชื้อตัวนี้ก็ดีขึ้นก็ก็หายไป
ค่ะ
หมอเช็คแล้วก็บอกเออมันหมดไปแล้ว
ค่ะ
ครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่หายไปพร้อมกับเชื้อเนี่ยก็คือหมอนรองกระดูกผมเนี่ย
อ้าว
ข้อที่ห้า
อ๋อ
ข้อที่ห้านี่หายไปเลยฮะ
หนีไปเที่ยว
หมอเรากระดูก
หนี
ซะงั้น
หาย
ไปเที่ยวฮะก็ก็ไอ้ตรงเนี้ยหนักแล้วก็ความปวดเนี่ยมันยังไม่หาย
โอ้โห อืม
ความปวดไม่หายเพราะอะไรเพราะว่าไอ้หมอนรองกระดูกตัวเนี้ยมันไปรองกระดูกอยู่แล้วกระดูกมันก็เพื่อไม่มีหมอนมันก็ลงไปทับเส้นประสาทมันก็ทำให้เราปวดมือชาเท้าชาไปหมดนะฮะคือคือืพูดง่ายๆว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราไม่มีอะไรยึดไว้เป็นหลักเนี่ยก็คงโอ้โห
อ ม
รู้สึกอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์อะไรคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะที่โอเห็นปัจจุบันเนี้ยต้องขอบอกว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีอาการของคนที่หมอนรองกระดูกเนี่ยหายไปแม้แต่อันเดียวอ่ะไม่เห็นอาการของการเจ็บปวดดูแล้วเนี่ยดูเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วดูแบบดูหนุ่มด้วยอะเนาะอาจารย์
ฮะ
ใช่ใช่
ครับก็ก็
อืมอืม
ครับเดี๋ยวเย็น
มีเคล็ดลับอะไรอะคะ
ก็ก็อย่างนี้ฮะคือจริงๆแล้วเคล็ดลับเนี่ยมันเกิดจากเขาบอกว่า ไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตานะฮะ
ครับ
ก็บังเอิญพอเราเป็นขึ้นมามากๆหมอจะผ่าฮะจะเปลี่ยนหมอนรองกระดูกเอาของเทียมใส่
โอ้โห
ผมไม่กล้าบอกตรงผมกลัวว่าเดี๋ยวพอเราเกษียณไปแล้วแทนที่จะได้ไปทำงานหรือทำอะไรที่เราต้องการเนี่ยไม่สามารถจะทำได้ผมก็ไม่ยอมผ่าครับก็พยายามหายาหาอะไรทานมา
ครับ
ค่ะ
ตลอดนะฮะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเขาบอกว่าไอ้กระดูกฉลามป่นเนี่ยสามารถกินเข้าไปแล้วช่วยให้ แคลเซียมเนี่ยไปช่วยสร้างกระดูกให้เร็วขึ้นผมเชื่อว่ากระดูกคนเราเนี่ยสามารถงอกขึ้นมาได้แต่ว่า
อืม
พอเราอายุมากๆเนี่ยการงอกของกระดูกมันจะช้าไงฮะ
ค่ะ
นะเราก็พยายามหาอะไรกินแล้วก็พยายามระวังตัวแล้วก็ในช่วงนั้นเราก็ไปนั่งกรรมฐานอะไรอยู่ที่วัดด้วยก็พยายามหาที่พึ่งทางใจอย่าง
อ๋อ
สุขภาพดีกับสมุนไพร